สวัสดีครับพบกับผมป๋าเอสรถเก่าแต่ยังเก๋าอยู่เช่นเคยนะครับมีรถมารีวิวให้ท่านดูรถสวยๆรถดีๆปีเก่าๆนี่มาช่องผมเลยนะครับมีให้ท่านดูเพื่อความบันเทิงและเอาไว้ศึกษากัน นะครับก็ขอขอบคุณพี่นะครับพี่สาวใจดีเป็น FC ของผมมานานละนะครับก็รับทีด้าไป นะครับเอาไปส่งที่หนองจอกมีนบุรีนะครับแถวนั้น เห็นรถก็บอกโอ้รถสวยจริงๆนะครับรถสวยจริงๆนะครับขอขอบคุณมากครับที่ใช้บริการผมและผมบอกแล้วซื้อกับผมผมบริการหลังการขายตลอดการใช้งานของรถเลยนะครับ จนกว่าท่านจะเลิกใช้รถที่ซื้อจากผมไป นะครับ รถที่จะมารีวิววันนี้นะครับเป็นรถ ที่ผมหามาถ้าท่านดูคลิปเก่าๆนี่ เกือบปีแล้วครับเกือบปีแล้วครับที่ผมไม่ได้เอามา ไม่ได้ที่ไม่อยากเอามานะครับแต่มันหาสวยๆไม่ได้จริงๆมันหาที่สวยไม่ได้จริงแล้วคนที่มีอยู่ในมือเนี่ยถ้าไม่จำเป็นเขาก็ไม่อยากปล่อยเป็นรถดีๆแล้วก็น่าใช้จริงๆรถที่ผมพูดถึงนี่คือ Honda Jazz GD นะครับ Jazz GD คันนี้ปี 2004.2005 idsi เล็ก Jazz ตัวแรกนะครับรหัส GD นะครับ คันนี้เป็นรถมือเดียว ข้าราชการเกษียณใช้นะครับรถมือเดียวเลยนะครับคันนี้ เดิมๆทั้งคันเลยนะครับเดิมๆทั้งคันดูแลศูนย์มาตลอดจนช่างประจำที่อยู่ศูนย์เขาออกมาเปิดอู่ Honda เองเขาก็มาที่ช่างประจำของเขาเพราะฉะนั้นอะไรทุกชิ้นนี่เนาะเขาเปลี่ยนของศูนย์หมดเลยเปลี่ยนของศูนย์หมดเลยแม้กระทั่งออกมาทำข้างนอกก็ยังให้ช่าง ไปเอาของที่ศูนย์มานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า Honda Jazz GD คันนี้ มันน่าใช้แล้วก็ที่ผมหาว่าคันนี้ มันสุดยอดจริงๆในที่แบบว่ารถ 21 ปีเนี่ยแต่มันได้สภาพแบบนี้ผมว่าหายากละครับ
ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ป๋าเอสด้วยนะคะ
ก่อนที่จะมาดูตัวรถกันนะครับ เล่มชุดโอนมีครบนะครับเล่มเดิมไม่เคยเปลี่ยนเลย รถคันนี้มือเดียวนะครับ มือเดียวซื้อสดด้วย ซื้อสดด้วย หน้า18นี่ไม่มีเปลี่ยนไม่มีอะไรทั้งสิ้น ขาวบริสุทธิ์ ชุดโอนครบใครเอาซื้อไปต่างจังหวัดเมื่อก่อนนะครับเวลาย้ายจากต่างจังหวัดเนี่ยรถทะเบียนกรุงเทพย้ายไปต่างจังหวัดเนี่ยต้องรอ3วันนะครับถึงจะย้ายได้และได้ป้ายใหม่แต่กฎระเบียบออกมาใหม่แล้ววันเดียวได้เลยครับวันเดียวได้เลยเพราะฉะนั้นถ้าใครให้ผมไปส่งต่างจังหวัดอยากโอนเลยผมก็อยากให้โอนเลยนัดเจอที่ขนส่งได้ผมจัดการเรื่องโอนให้นะครับ มาดูรถกัน รถเป็นสีบอลทองในเล่มสีน้ำตาลเพราะว่าพจนานุกรมของสีไม่มีสีบอลทองนะครับสีมีตำหนิบ้างครับเล็กน้อยเนี่ย สะเก็ดหิน โดนแล้วก็อะไรเอาสีแต้มไว้นะครับ ผมไม่ได้ทำให้นะครับขายสภาพนี้เลย ขายความเดิมบางของเขาเลยนะครับขายความเดิมบางของเขานะครับ ไม่น่าเกลียดไม่น่าเกลียดนะครับไปทำเดี๋ยวก็สีเพี้ยนผมบอกได้เลยว่า ทำใหม่เลยดีกว่า นะครับทำใหม่เลยดีกว่าใช้ไปอีกหลายปีเลยแล้วถึงค่อยทำ นะครับนี่ ตัวถังที่สวยบางๆเลยนะครับชนหนักชนเบาตัดต่อน้ำท่วมไม่มีช่วงล่างดีมากครับช่วงล่างดีมากเลยขับดีมากเลย ป้ายแดง 100% คันนี้ช่วงล่างผมให้ 90% เลย ครับช่วงล่างดีมากครับช่วงล่างดีเลย สีสันผมให้ 85% แล้วกันนะครับผมให้ 85% มันได้ความเดิมบางแล้วก็ยังเงางามอยู่ ครับ นี่ เนี่ยเขาซื้อมาจากเนี่ย ซื้อมาจากนี้เลยศูนย์นี้เลย เนี่ยเขายังมีตัวนี้ติดให้เลยเนี่ยติ๊กเกอร์ <coughs> รุ่นนี้เป็น idsi นะครับยังไม่ใช่ VTEC แม็กเดิมล้อเดิม ยางมิชลีนปี 24 นะครับปี 24 ดอกก็ยังพอได้อยู่ ดอกก็ยังดีอยู่นะครับนี่ สีมีตำหนิบ้างนะครับเล็กๆน้อยๆ เล็กๆน้อยๆไม่มีผลต่อการขับขี่แล้วก็ไม่ได้น่าเกลียดนะครับไม่ได้น่าเกลียดเลยฟิล์มนี่ติดเซรามิกเลยนะครับทั้งคันเลยสวยๆเลยกระจกทุกบานไม่เคยเปลี่ยนครับมาเริ่มดูด้านหลังกันเลยเป็นรถฮัทแบ็ก5ประตูก็เปิดด้านหลังอย่างนี้ นี่ โอ้โหเนี่ยอะดู อันนี้ก่อนดูพวกยางอะไหล่ก่อนนี่ ยางอะไหล่แม่แรงอะไรอยู่ครบหมดเลยนะ นี่รอยกาวเดิมโอ้โหยางอะไหล่ เคยลงดินไหม ฮะเหมือนจะไม่เคยเลยนะเนี่ย เหมือนจะไม่เคยเลยสวยๆเลยครับด้านหลังนะครับด้านหลังสวยๆเลย นะครับเดี๋ยวผมแถมไอ้นี่ให้นะถ้าใครจองไวๆนะจองไวๆราคาตามเดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยผมแถมไอ้ถาดรองให้เลยนะครับถาดรองเพื่อกันไอ้นี่นะครับกันไอ้เนี่ยมันจะสักหลาดมันจะได้อยู่อีกนานๆแล้วก็น้ำกันน้ำได้อะไรได้ เบาะหลังพับได้นะครับเบาะหลังพับได้นี่ พับลงไป แล้วเราเลื่อนเบาะหน้าไปหน่อย พอเลื่อนเบาะหน้าไปเบาะมันจะพับลงไปเรียบเลยนะครับเบาะจะพับลงไปเรียบเลย นี่เห็นไหม นะครับเดี๋ยวผม พับให้ดู ก็คือมันมีดีกับไม่ดีแตกต่างกับนิสสันทีด้า ก็คือตัวนี้ เบาะ พนักพิงเอนไม่ได้แล้วตัวเบาะเลื่อนไม่ได้แต่ที่ดีกว่าทีด้าคือทีด้าเนี่ยเวลาพับเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นเหมือน2ชั้นอย่างเงี้ยนะ มันจะไม่เรียบแบบนี้แต่ Honda Jazz มันเรียบนะครับก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันนะครับข้อดีข้อเสียต่างกัน นะครับนี่นะนอนสบายเลยมาดูเบาะหลังกันนี่เบาะเบาะผ้าเดิมๆเลยนะโอ้โห ดูแลรักษาดีมากเลย ดูแลรักษาดีนะครับแล้วก็พื้นนี่ได้ใยดักฝุ่นไปด้วยนะครับครบชุดเลย ครบชุดเลยโอ้โหเบาะ มีเล็กๆน้อยๆไม่น่าเกลียดนะครับ สวยครับสวยครับเบาะสวย นั่งโอเคเลยนะเนี่ยผมนึกว่าแต่ไม่ค้นหารถ5ประตูจังนะครับ เนาะผมว่ามันอเนกประสงค์ดีครับผมว่ามันอเนกประสงค์ดีเดี๋ยวมาดูข้างในกันต่อ ด้านหน้าตัวนี้ไม่ใช่ตัวท็อป ครับก็จะไม่มีแอร์แบ็กนะ จะไม่มีแอร์แบ็กนะครับจะไม่มีแอร์แบ็ก แอร์เย็นแอร์เย็นหนาวเลยผมขับมาทดลองขับมาแล้วครับ200กว่าโล ผ่านหมดทั้งเครื่องทั้งเกียร์ทั้งช่วงล่างนะครับ ทั้งแอร์ ผ่านหมดเลยทุกอย่าง ดูสิ ไม่มีสมุดคู่มือนะเขาบอกว่าเอาลงไปดูกันแล้วก็ไม่ได้เอามานะครับมีทะเบียนขาดเมื่อ5 มกราเนี่ย แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปต่อให้ ตรวจสภาพมาละ ตรวจสภาพทำพรบมาละเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปต่อทะเบียนให้นะ ทะเบียนขาดเมื่อ5 มกรา วิทยุใช้ได้นะครับวิทยุใช้ได้ เสียงเพราะๆเลย เมื่อกี้ผมก็เอาฟังมา เสียงดีเลยครับ เสียงดีเลยครับ ใช้ได้เลยครับคอนโซลไม่มีแตกไม่มีอะไรนะคอนโซลที่สวยเลยมาดูไมค์ดิไมค์คันนี้ ครับ 269,500 ผมว่าปกตินะรถ21 ปีเนี่ย21 ปีเนี่ยผมว่าปกตินี่ น้ำมันเครื่องก็ใช้ของ Honda เลยนะครับใช้ของ Honda เลย อีกทีหนึ่งก็270,000เลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับมันจะมีโหมด speed ปรับ เกียร์ที่มือได้7 speed นะครับปรับเกียร์ที่มือแต่ผมแนะนำว่าอย่าไปใช้ครับถ้าคนไม่คุ้นเคยหรือไม่อะไรอย่าไปใช้จะทำให้เกียร์พังไวนะครับแล้วก็จำไว้เลยนะครับรุ่นนี้เกียร์ CVT นะครับเกียร์ CVT 7 speed ไม่ใช่ AFT นะครับเดี๋ยวท่านจะไปใส่น้ำมันเกียร์ผิดเปลี่ยนผิดนะครับแต่นี้เขาเปลี่ยนมาให้เรียบร้อยละนะครับเปลี่ยนให้เรียบร้อยละก็ใช้ได้อีกนานๆอะไรที่ไม่ดีเขาก็เปลี่ยนมาหมดละนะครับเดี๋ยวมาดูระบบกระจกไฟฟ้ากัน นะครับ นี่ กระจกไฟฟ้าขึ้นลงขึ้นลงครบนะครับมีอันนี้เหมือนทีด้าอันนั้นกดไม่ลงแต่ขึ้นลงแต่อันนี้ กดไม่ลงแต่เอาขึ้นได้แต่เวลานั้นไปกดลงที่นั่นได้แต่ทีด้าผมก็ซ่อมให้ละคันนี้ก็เหมือนเดิมผมซ่อมให้นะครับส่วนกระจกนอกนั้นใช้ได้หมดนะครับ Honda Jazz จำไว้เลยไม่มีกระจกพับถ้าเป็นกระจกพับนี่เขาแปลงเอาตัวนอกมาใส่แต่มันมีแค่ปรับข้างได้ เนี่ยปรับขึ้นลงซ้ายขวา ได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับเนี่ยดู โหดูเบาะนั่ง มีนิดเดียวเนี่ยตรงนี้ นิดเดียวโหตรงนั้นยังสวยอยู่เลย สวยเลยเนี่ยเบาะลายแจ๊สเขาทำเบาะสวยมากเลย ผมว่ารถรุ่นใหม่ๆ รถรุ่นใหม่ๆบางรุ่นยังเบาะสู้ไม่ได้เลยนะ นี่มีบันไดไอ้นี่ให้ด้วยนะโครเมียมนี่ที่วางของได้นะ ที่วางของได้นะอันนี้ที่เปิดฝากระโปรงหน้า แล้วที่เปิดน้ำมันละป๋าอยู่ตรงไหนปกติมันอยู่ตรงนี้นะมันอยู่ตรงไหนไม่มีครับแจ๊สเวลาเปิดถังน้ำมันเวลาเราติดเครื่องอยู่แล้วถ้ามุดมันล็อกเราดึงครับต้องดึงตัวเนี้ยมันก็จะปลดล็อกหมดเลยแม้กระทั่งฝาน้ำมันมันก็ปลดล็อกไปในตัวด้วย ครับ เอามาดูห้องเครื่องกันดีกว่า เครื่องคันนี้เป็นเครื่อง 1,500 cc idsi 4 สูบ 8 หัวเทียน รุ่นนี้เปลี่ยนหัวเทียนที8อันเลยนะครับ8อันเลย ครับนี่บาร์โค้ดอะไรยังอยู่หมดเลยนะครับ ก็VTEC ต่างแค่หน่อยเดียวนะครับ VTEC ก็คือมันมีตัวเขาเรียกตัว VTEC นะครับจะอยู่ข้างๆนี้นะครับตัว VTEC ก็คือเป็นตัวที่แบบ แต่ถ้าใครเหยียบไม่ได้รอบมันก็ไม่ทำงาน VTEC ทำงานเหมือนเทอร์โบ นะครับทำงานเหมือนเทอร์โบนี่ เห็นไหมเดิมหมดเลยนะ เดิมหมดเลยเดี๋ยวผมลองสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ นี่โอ้โหนิ่งๆเลยนะ 17-18 กิโลเมตรต่อลิตรได้แน่นอนครับ เติมน้ำมันแก๊สโซฮอล์9195 ได้ ครับ18 กิโลเมตรต่อลิตรนี่ผมขับได้แน่นอน ถึง 20 ผมว่าผมก็ขับได้นะครับอันนี้มันอยู่แต่ละบุคคลในการขับขี่นะครับอยู่แต่ละบุคคลนี่น้ำไม่ดันควันไม่ไหลไอไม่มีนะครับ เป็นไงกันบ้างครับ ผมเห็น FC หลายคนเลยทักมาอยากจะให้ผมหา Jazz GD เนี่ย ผมหามาแล้วนะ แล้วสภาพแบบนี้นี่ผมบอกเลยว่าอนาคตไม่รู้จะหาได้สภาพแบบนี้อีกหรือเปล่า ถ้าท่านไม่รีบจับจองนี่ผมคิดว่าพลาดโอกาส รถสวยๆรถสภาพดีๆไปนะครับ ราคาผมตั้งไว้ 99,900 ครับ 99,900 ของแถมมีให้นะครับ เดี๋ยวผมแถมถาดหลังให้เพราะว่าเห็นไหม ไอ้ข้างหลังอ่ะแผ่นน่ะเขาใหม่เอี่ยมเลยเขาดูแลดีมากนะครับเดี๋ยวผมแถมให้เพื่อเอาไปปิด ครับแถมถาดหลังให้แล้วก็กันสาดให้อีกหนึ่งชุดแค่นี้นะครับ2อย่างพอเพราะนอกนั้นไม่ต้องทำอะไรละ นะครับแถมถาดหลังกับกันสาด1ชุด นะครับ 99,900 รีบโทรกันมาเลย 062-751-4414 เบอร์นี้ทักทายทักไลน์กันมาได้ป๋าเอสรถเก่าแต่ยังเก๋าอยู่แล้ว มาคอยดูกันว่าคันนี้จะไปอยู่ที่จังหวัดใดในของประเทศไทย สวัสดีครับ